ไปพี่น้องสิพาไป เอาปลาเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ หมดเปลือกแล้วไม่ถึงนู่นแล้วมั้ง
ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับผม มันกักไว้แต่เมื่อคืนได้พี่น้อง ประมาณ6 โมงเช้าครับผม มองเก่าเฮาละพี่น้องเอ้ย ที่เก่าเวลาเดิม เกือบเที่ยงเด้อพี่น้องนี่11 โมงกว่าครับผม ไปได้ครับ
ดูเห็นไหม ก็จะโอ้โห ขนแมวหึ่มเลย
<laughs> เออ
คนรักสัตว์คนรักสัตว์
เออ บินหัวไปแล้วพี่น้อง
ไม่หรอปลา โอ้ปลาคออยู่นี่เว้ยปลาคออยู่ไหนเดี๋ยวดิเลย
เออพี่
รถนะปลาคออยู่
พี่อยู่ข้างนอกอยู่ไอ้อยู่ข้างในอยู่นี่ เอาสวิงไปนำ
เอามาเบิ้งเถอะเอง
เอา ไป นี่
อ้าว
โอ้มีปลากดด้วยนี่ นี่ปลาคออยู่ข้างนอกอยู่หุ่น ยังอยู่ฟังคุณ อย่าไล่มาไล่มา
โอ้มีหอดปลาปูวะ เป็นไปยังปลาคอ
ยัง ไปอีกไปอีกไปอีก นี่แม่นี่แม่นี่ยังกระต่อตื้อที่นี่ตากรถ เรียบร้อยพี่น้องตักแล้วตักบุญ
ให้มันยืนเลย
ตักแล้วตักแล้ว
เฮ้ไปข้อไปสิ
ได้แล้วครับพี่น้องเป็นเดือดประคอตัวหนึ่งนะครับผม พันเดือนเขากักไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วครับผมนี่
มีบัวทั้งไหน
มีแล้วนะ
เอาลูกพี่
ปลาขะแยงบ่พี่น้องนี่ ปลาขะแยงครับผมนี่
นู่นต้องแก้พูดมั้ย
ปลดกี่ก้อนปลดมองกี่ก้อน
เหลือแต่หัว
กักไว้แล้วพี่น้องล่อน้ำลงอย่างเดียวครับผม5 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ถ้าน้ำลง
เอากินปลาก่อน หากินปลาก่อน
เฮ้ย
มีหอดปลาบู
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องมีหอดปลาบูเด้อพี่น้องนี่ งูเหม็นออกเบิดหรอบ่
อ๋อเดี๋ยวเป็นตรงมา
โอ้ยังตัวนี้
มันจะไปยกสูงไร
เออนี่พี่น้องเอาพี่น้องเอ้ย นี่ เอา เดี๋ยวขอรับมาพี่ครับ มีหอดปลาบูด้วยครับ ปลาพี่ไอพี่น้อง นี่ครับผม หากินง่ายๆเลยครับ เอามากักไว้ตอนน้ำขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำลงครับผมได้เวลาแล้ว ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ใต้น้ำอยู่พี่น้องนี่ ยังอยู่ครับยังมีอีกอยู่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ พี่น้องเอ้ย
ตะโกนฝั่งนี้ คอมันจริง
หากินง่ายๆเลยครับ
มันยกว่าได้ยามันขาด
ต้องใส่สวิงตักเอา อย่ามันหลุดเลยพี่น้องเอา
มีหน่อยมีหลายก็พอได้อยู่มั้ง เอาใส่ละ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
ตอน
หลายอยู่หลายอยู่
เดี๋ยว
โอ้ปลาเข็งไง โอ้ปลาหมอ
เก่งไงเก่งไง เก่งชุมพร
เอา โอ้ตัวนี้ใส่ เฮ้ย มันยากเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องใส่นี่นะ
อาด
พอได้อยู่ได้หรอ
ไอ้เยอะไอ้เยอะเยอะมันคือเก่า
หนึ่ง
ไป จะนั่งเดี๋ยวไปปลดถึงเทิงวัดที่นี่
พอได้อยู่พอได้อยู่
นะครับพี่น้องครับ กลางไว้แล้วเฮาตาล่อน้ำร่องอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือว่ามันๆครับผมนี่ ตัวใหญ่เลยครับนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สีห่อเยอะเว้ย
เมียกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิโยนให้เรา
พอกินดิ
เอาพี่
กดปลาก่อน
โหดกันเลยเว้ย เมียกับพ่อแม่ได้พี่น้อง
ก็ให้กินก้างก็ให้กินโต เออมาจมอีก
ไปซีว่าก็เมียพี่น้อง เออ
เถียงอีก
โอ้ ปล่อยได้ครับปล่อยได้ครับ ยังเหลืองๆนี่
ไม่
จะโอ้จะสมแห่ไหมบ่
ใส่
นี่
โอ้ยห้อยแมวดึงเลย
บ่ โอ้
เพี้ยนเลย ก็จะมกบ่วะ
อ่ะปล่อยได้ป่ะจ๊ะนี่ พี่น้อง เดี๋ยวหอด ปลาดุกเผือกพี่น้อง ปลาดุกเผือกพี่สี ปลาเผือกนี่ ว้าดิ
มึงอิ่มแล้วบ่
นี่ครับผม
ฮะ
ตัวจริงๆเอาพี่โซ่ให้พี่น้องเขาจะเบิ่งไง เฮ้ยปลาสนี นี่ครับปลาดุกปลานิลนะมันเนาะพี่แหมเนาะ
ครับ
เอา
พอได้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 
เก็บปลาสนี
พอได้ต้มแรงเยอะ
พักไว้เดี๋ยวมึง ส่งเช้าพี่น้อง6 โมง 6 โมงเช้าครับครับผม
ปลาเค็งปลาหมอ ไป
นี่ปลาพี่ใหญ่แล้วพี่น้องปลาบู
พี่ไอ พี่ไอ
ปลาพี่น้องก็
เอาเฮ้ยเอา
ให้ลูกน้องครับมันขอ
บ่นเหลือเกิน
โอ้ได้มาใส่เยอะ ตัวหลายไปไหนมึง
บ่หลายปานใดบ่ประทับใจจอด
ก็ถือว่ามันที่เก่า
คือว่าหมานคือ
พอได้กินแรง
พอได้กินแรงครับผม
อืม
แต่ว่าเขาโอเคอยู่พี่น้องแค่กักไปซื้อได้พี่น้องเขาไม่ได้ไป ออกแข้งหมายมาได้ครับผม
อืม
ถังนี่แบบ
ปลาหยังครับปลาหมอเด่น
เครื่องถังอยู่ครับผมนี่
ปลาหมอ
กำลังแอมกำลังตัวหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลัง
ให้ไม่เอาไปบอก
อืม
<laughs> เนี่ย ไอ้แมวเขาไอ้เคยว่ากัน
เด้อหาย
ฮะ
หายอยู่หายอยู่
ของแซ่บพี่น้อง
ครับผมกินเนี่ยคือเก่าเนาะ
นี่ของแซ่บ
ครับ
หนึ่งซีอิ๊ว
ได้ปลาพอสมควรนะพี่สี
บู
ครับผม ฮะโชว์
พอได้กินครับพอได้กิน
นี่ครับพอได้กินนะพี่น้อง ตนพี่น้องผมสิว่าถ้าคิดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับผม
มือเลือกตั้งมือเลือกตั้ง
<laughs> ครับผมคลิปนี้ก็คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ
ครับถ้าผู้ใดอยู่ในกรุงเทพก็ไปเลือกตั้งเด้อครับเด้อ
โอ้พวกหัวเลือกตั้งกีฬา
อ๋อ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
กดติดตามกด subscribe
ครับผมพอเป็นแรงใจให้น้ำแน่
ครับถ้าตะไคร้ไรก็เอาพ่อพี่เด้อสิไปต้มปลา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ไปเฮ้าไปทีนี้